อย่างที่เราทราบกันนะคะว่าในโลกเวทมนต์ของแฮร์รี่พอตเตอร์มีสัตว์วิเศษอยู่จำนวนมากมาย แต่มีเพียงแค่ไม่กี่ชนิดเท่านั้นค่ะที่ถูกจัดให้อยู่ในระดับอันตรายสูงสุด จากหนังสือสัตว์มหัศจรรย์และถิ่นที่อยู่โดยนิวท์ สคามันเดอร์ได้ระบุสัตว์ในโลกเวทมนต์ไว้แทบจะทุกชนิดเลย และกระทรวงเวทมนต์ก็ได้แบ่งระดับความอันตรายของสัตว์วิเศษ โดยใช้สัญลักษณ์ตัว X ตั้งแต่ 1x ไปจนถึง 5x สัตว์ที่จัดอยู่ในระดับ 1x นะคะ ก็จะถือว่าเป็นสัตว์ที่อันตรายน้อยที่สุด จัดได้ว่าน่าเบื่อเลยก็ว่าได้ค่ะ และสัตว์ที่อยู่ในระดับ 5x คือสัตว์ที่อันตรายสูงสุด จัดได้ว่าเป็นนักฆ่าพ่อมด จะไม่สามารถฝึกหรือทำให้เชื่องได้เลย ในคลิปนี้เราจะมาให้ข้อมูลเรื่องสัตว์อันตรายสูงสุดในระดับ 5x กันค่ะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าเราไม่ได้จัดอันดับเรียงตามความอันตรายนะคะ ข้อมูลทั้งหมดนี้เป็นเพียงบางส่วนจากหนังสือสัตว์มหัศจรรย์และถิ่นที่อยู่โดย Newt Scamander ค่ะ ถ้าใครสนใจอยากจะสั่งซื้อหนังสือ ก็สามารถสั่งซื้อได้จากตะกร้าด้านล่างเลยค่ะ ก่อนที่จะไปชมอย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ 1. Acromantula Acromantula เป็นแมงมุมยักษ์ที่มีดวงตาสีดำ 8 ดวง ลำตัวปกคลุมด้วยขนหนาสีดำ ขายาวได้ถึง 15 ฟุต โดยปกติแล้วจะมีขนาดเท่ากับม้าลากเกวียน เขี้ยวและไข่ของ Acromantula จัดได้ว่าเป็นสินค้าประเภทที่ห้ามขาย Acromantula ในโลกของ Harry Potter ที่เรารู้จักกันดีนั่นก็คืออารากอกและโมแซกซึ่งเป็นภรรยาของอารากอกแมงมุมยักษ์อะโครแมนทูล่ามีสัญชาตญาณในการโจมตีมนุษย์ แต่เราจะเห็นได้ว่ารูเบียส แฮกริดเป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่สามารถเดินเข้าไปในฝูงแมงมุมยักษ์เหล่านี้ได้ เพราะว่าอารากอกมองแฮกริดเป็นเพื่อนนั่นเอง และเนื่องจากว่าอารากอกเป็นจ่าฝูง เขาจึงมีอำนาจในการสั่งห้ามสมาชิกทั้งหมดไม่ให้โจมตีแฮกริดได้ ศัตรูของอะโครแมนทูล่านะคะก็คืองูยักษ์บาซิลิสนั่นเอง พวกมันกลัวงูยักษ์บาซิลิสมากจนไม่กล้าแม้แต่จะเอ่ยชื่อซึ่งจะคล้ายๆกับพ่อมดในโลกของแฮร์รี่พอตเตอร์ที่ไม่กล้าเอ่ยชื่อของลอร์ดโวลเดอมอร์นั่นเอง 2. บาซิลิส บาซิลิสเป็นงูยักษ์ เป็นสัตว์วิเศษที่ถูกเพาะพันธุ์โดยพ่อมดสารมืด ซึ่งคนแรกที่สามารถเพาะพันธุ์ได้สำเร็จก็คือเฮอร์โปผู้ชั่วร้าย เขาใช้วิธีการนำไข่ไก่มาฟักใต้คางคก ซึ่งนั่นจะทำให้เกิดสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าบาซิลิส เหมือนจะทำง่ายเลยนะคะ มีใครอยากจะลองบ้างไหมเอ่ยการเพาะพันธุ์บาซิลิสถูกสั่งห้ามมาตั้งแต่ยุคกลางค่ะ และข้อห้ามนี้ก็ยังคงใช้มาจนถึงปัจจุบันนี้ หากกระทรวงเวทมนต์เข้ามาตรวจสอบ ผู้เพาะพันธุ์ก็สามารถปกปิดได้ง่ายๆค่ะ เพียงแค่เอาไข่ออกจากตัวคางคกแค่นั้นเอง บาซิลิสเป็นสัตว์ที่มีพิษร้ายแรงอย่างมหาศาล และมีดวงตาสังหาร เพียงแค่มองตามันตรงๆก็จะทำให้เหยื่อตายได้ทันที ส่วนการมองผ่านน้ำเงาหรือว่าการสะท้อนจากกระจกจะทำให้เหยื่อกลายเป็นหิน บาซิลิสจะไม่สามารถฝึกให้เชื่องได้ค่ะ แต่อย่างไรก็ตามเนื่องจากว่ามันเป็นงู จึงมีความเป็นไปได้ที่ว่าผู้ที่สามารถใช้ภาษาพาเซลเมาส์จะสื่อสารและควบคุมมันได้ ซึ่งคนที่สามารถควบคุมบาซิลิสได้ในโลกของแฮร์รี่พอตเตอร์นะคะ ก็จะมีซาลาซาสลิธีริน และทอมริดเดิลแต่ว่าแฮร์รี่พอตเตอร์ถึงแม้ว่าเขาจะสามารถพูดภาษาพาเซลเมาส์ได้ แต่เขาก็ไม่สามารถควบคุมบาซิลิสได้ 3. ไคมิรา ไคมิราเป็นสัตว์ลูกผสมสัตว์วิเศษที่มีนิสัยดุร้ายมาก มีถิ่นกำเนิดในกรีซ ลักษณะเด่นของเขานะคะ ก็คือจะมีหัวเป็นสิงโต ลำตัวเป็นแพะ และมีหางเป็นมังกร ไข่ของไคมิราก็ถูกจัดเป็นสินค้าประเภทห้ามขายโดยเด็ดขาด มีบันทึกในประวัติศาสตร์ค่ะที่มีพ่อมดคนหนึ่งสามารถฆ่าไคมิราได้สำเร็จ แต่พ่อมดคนนั้นก็เสียชีวิตหลังจากนั้นเนื่องจากว่าตกจากม้าบิน เพราะว่าเขาหมดแรง 4. มังกรคิดว่าหลายๆคนน่าจะคุ้นชินกับมังกรนะคะ มีการปรากฏในเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์หลายภาคเลยทีเดียวตั้งแต่ภาคที่ 1 จนถึงภาคสุดท้ายเลย แม้ว่ามังกรจะถูกจัดอยู่ในระดับ 5x แต่ก็ยังมีผู้ที่สามารถฝึกฝนเฉพาะทางเพื่อทำงานกับมังกรได้ ซึ่งคนเหล่านี้นะคะก็จะถูกเรียกว่าผู้ดูแลมังกรหรือนักมังกรวิทยาตัวละครที่เป็นนักมังกรวิทยานะคะ ก็คือชาลีวีสลีย์หนึ่งในพี่น้องตระกูลวีสลีย์นั่นเอง มังกรจัดได้ว่าเป็นสัตว์ที่มีประโยชน์มากๆในโลกของแฮร์รี่พอตเตอร์เลยค่ะ อัลบัส ดัมเบิลดอร์เองก็เคยทำการค้นพบการใช้เลือดมังกรได้ถึง 12 วิธี ซึ่งหนึ่งในนั้นนะคะ ก็จะมีการใช้เลือดมังกรในการทำความสะอาดเตาอบ อันนี้ก็แอบจะตังหงิดตังหงิดนิดนึงนะคะว่าถึงกับต้องใช้เลือดมังกรในการทำความสะอาดเตาอบเลยหรอ มันน่าจะมีคาถาอะไรที่ง่ายกว่านี้ไหม ทุกส่วนในร่างกายของมังกรสามารถนำมาเป็นประโยชน์ได้หมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมูลของมังกรที่ถือว่าเป็นปุ๋ยชั้นดีเลย เส้นเอ็นหัวใจมังกรก็สามารถนำมาทำเป็นแกนไม้กายสิทธิ์ที่ทรงพลังได้ หนังของมังกรก็ถูกนำมาทำเป็นเสื้อผ้าของพ่อมดที่ใช้แทนหนังสัตว์ ซึ่งจะมีความทนต่อคาถาบางชนิดสามารถนำมาทำเป็นถุงมือก็ได้ รองเท้าก็ได้ เขาของมังกรหรือว่าตับของมังกรก็ถูกนำมาใช้เป็นส่วนผสมในน้ำยาวิเศษหลายชนิด หรือว่าเนื้อของมังกร ถ้าเรายังจำกันได้นะคะ แฮกริดเคยใช้เนื้อของมังกรมาแปะที่แผลของตัวเอง ซึ่งเชื่อว่าจะช่วยบรรเทาอาการเจ็บปวดได้ 5. งูยักษ์มีเขา งูยักษ์ชนิดนี้นะคะ ถูกพบได้หลายทวีปทั่วโลกเลยแต่มีมากที่สุดในทวีปอเมริกาเหนือ งูยักษ์มีเขานี้นะคะ ก็เป็นหนึ่งในสัญลักษณ์บ้านทั้ง 4 ของโรงเรียนเวทมนต์อิเวอร์มอนีที่สหรัฐอเมริกาด้วย เราเคยทำคลิปเกี่ยวกับโรงเรียนนี้ไว้แล้วนะคะ เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆ ลองแวะไปดูกันได้ค่ะ งูยักษ์มีเขาบางประเภทจะมีอัญมณีฝังอยู่ที่หน้าผากด้วย ซึ่งเชื่อกันว่าอัญมณีนี้สามารถทำให้ผู้ครอบครองสามารถล่องหนหรือบินได้ 6. เลติโฟ สัตว์วิเศษชนิดนี้นะคะ เป็นสัตว์กินเนื้อที่อันตรายอย่างยิ่ง ถูกจัดให้เป็นสัตว์สายมืด เนื่องจากความก้าวร้าวและความรุนแรงของมัน ลักษณะของเลติโฟนะคะ มีลักษณะคล้ายกับผ้าคลุมสีดำ พวกมันมักจะออกล่าในเวลากลางคืน ขณะที่เหยื่อกำลังนอนหลับ โดยพวกมันจะทำการคลุมเหยื่อจนขาดอากาศหายใจ และจะค่อยๆย่อยร่างนั้น มีคาถาเดียวที่สามารถไล่เลติโฟได้นั่นก็คือคาถาผู้พิทักษ์ ซึ่งเป็นคาถาเดียวกันที่แฮร์รี่พอตเตอร์ใช้ไล่พวกผู้คุมวิญญาณนั่นเอง 7. แมนติคอร์ พวกมันมีหัวเป็นมนุษย์ ลำตัวเป็นสิงโต และหางเป็นแมงป่อง พวกมันสามารถพูดภาษามนุษย์ได้ และมีสติปัญญาใกล้เคียงกับมนุษย์เลย และขณะกินเหยื่อมันก็จะร้องเพลงเบาๆคลอไปด้วย 8. นันดู นันดูเป็นสัตว์วิเศษที่หายาก และมีพ่อมดเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่สามารถกำจัดมันได้ เคยมีบันทึกว่ามีพ่อมดคนหนึ่งที่ชื่อว่าเอลดอน เคยครอบครองนันดู ซึ่งเขาได้รับมันมาตั้งแต่ยังเป็นลูกเล็กๆ เอลดอนเองก็หนีจากการจับกุมคดีปล้นหลายครั้ง และเขาก็จะใช้นันดูนี้ล่ะค่ะ ปกป้องบ้านและสมบัติของตัวเองที่ถูกปล้นมา เขาจะใช้คาถาสลบใส่มันดูทุกครั้งเวลาที่เขาอยู่ที่บ้าน และเขาก็จะปลุกมันขึ้นมาเวลาที่เขาออกไปข้างนอกเพื่อให้มันช่วยเฝ้าสมบัติ และมีอยู่วันหนึ่งค่ะที่เขาลืมเสกคาถาใส่นันดูของตัวเอง นั่นทำให้นันดูที่เขาเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กโจมตีเขาและเขาก็เสียชีวิตทันที 9. ควินทเพด ควินทเพดเป็นสัตว์กินเนื้อ และพวกมันก็ชื่นชอบเนื้อมนุษย์เป็นพิเศษ พวกมันจะมีความก้าวร้าวต่อมนุษย์สูงมาก มีเรื่องเล่ากันว่าที่เกาะเดรียเคยเป็นถิ่นของสองตระกูลพ่อมดสกอตผู้เป็นศัตรูกัน ก็คือตระกูลแม็กบูนและตระกูลแม็กคลีเวิร์ต ซึ่งสองตระกูลนี้นะคะก็ไม่ถูกกัน พวกเขาดวลเวทมนต์กันขณะมึนเมา และคนในตระกูลแม็กคลีเวิร์ตก็เสกคนในตระกูลแม็กบูนให้กลายเป็นสัตว์ประหลาด ซึ่งสัตว์ประหลาดตัวนี้ก็คือควินทาเพดนั่นเอง ซึ่งก็เชื่อกันว่านี่คือจุดกำเนิดของควินทาเพดมีคนพยายามที่จะเสกควินทาเพดเหล่านี้นะคะ ให้กลับกลายเป็นมนุษย์เหมือนเดิม แต่เนื่องจากว่าพวกมันมีความรุนแรงและชอบโจมตีมนุษย์ จึงไม่มีใครสามารถที่จะเสกคาถาเพื่อช่วยพวกเขาให้กลับคืนสู่ร่างเดิมได้ 10. แมววัมพัส แมววัมพัสก็เป็นหนึ่งในสัญลักษณ์บ้านทั้ง 4 ของโรงเรียนเวทมนต์อิเวอร์มอนีที่สหรัฐอเมริกาค่ะ พวกมันมีลักษณะคล้ายกับสิงโตภูเขา มีความสามารถวิเศษหลายอย่าง ทั้งเดินสองขาได้ วิ่งได้เร็วกว่าลูกธนู และดวงตาสีเหลืองที่มีพลังสะกดจิต และสามารถอ่านความคิดของคนได้ น้ำตาของเจ้าแมววัมพัสมีคุณสมบัติในการทำลายล้างสูงมาก หากดื่มเข้าไปแล้วจะทำให้ผู้ดื่มสูญเสียความทรงจำอย่างรวดเร็ว 11 มนุษย์หมาป่า มนุษย์หมาป่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่ปกติแล้วจะมีรูปร่างเหมือนกันกับมนุษย์นะคะ แต่พอถึงวันพระจันทร์เต็มดวง พวกเขาก็จะกลายร่างเป็นหมาป่าที่มีความดุร้าย ควบคุมไม่ได้ พวกเขาจะไม่สามารถเลือกได้ว่าจะแปลงร่างหรือไม่เมื่อถึงวันพระจันทร์เต็มดวง พวกเขาจะสูญเสียความทรงจำ เขาจะจำไม่ได้เลยว่าตัวเองเป็นใคร และคนรอบข้างเป็นใคร พวกเขาจะกลายเป็นหมาป่าที่ดุร้ายอย่างสุดขีด พวกเขาสามารถฆ่าเพื่อนสนิทหรือคนรักได้โดยที่ไม่รู้ตัวเลย ตัวละครในโลกของแฮร์รี่ พอตเตอร์ที่เป็นมนุษย์หมาป่านะคะ ก็จะมีเกรย์แบ็กแล้วก็รีมัสลูปิน และทั้งหมดนี้ก็เป็นสัตว์วิเศษ 11 ชนิด ที่ถูกกระทรวงเวทมนต์จัดอยู่ในอันดับที่อันตรายที่สุด ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะคะ และกดติดตามกันไว้จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ